สวัสดีนะครับ วันนี้มาที่วัด จันทร์ประดิษฐ์อินทาราม จับเซียมซีหลวงพ่อขาวได้
ขอเชิญญาติโยมที่เดินผ่านไปผ่านมาร่วมทำบุญ
ได้ 18
18
เททองหล่อพระได้ตามกำลังศรัทธานะ
เซียมซีได้ 18 สาธุสาธุ
18 ตัวเดียวเม็ดเดียว
หลังคาอุโบสถหลังเก่านะเขียนชื่อลงไปได้เลย
พระ ศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคขอลาภและศักดิ์สิทธิ์นักแล
โอ้เรียกว่าไฟโยมไม่เองค่ะนั่งด้วยกันทำบุญ
หลวงพ่อขาว
สัจจังโยตัสสะเอวตัณหายะเตกวิราคะโย จาโกปฏิ
9 นิ้ว
โห
โยมเห็นว่าตั้งอยู่บนระฆังตรงนี้
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน รอไปตรงกันนี่แหละทำไมอ่ะ
ในการบวงสรวงเทพาอารักษ์ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล จะต้องมีการบอกเล่า 90 ในการบวงสรวง ผลหมากรากไม้ ก็ต้องมี อาหารคาวหวานก็ต้องมี ของในประพิธีถือว่าเป็นของมงคล ก็ต้องมีการบวงสรวง ก็ตอนนี้ยังมีเวลานะโยม เหลือเวลาอีกไม่นานนะเราก็จะเข้าสู่พิธีสำคัญแล้ว นะเพราะว่า เรื่องของเวลานี้เรามัวลังเลเรามาเดินเที่ยวงานวัด เรามาทำพิธีเททองหล่อพระหล่อระฆัง นะมัวลังเลลังเลเดี๋ยวเวลาเขาถึงเวลาปุ๊บปิดทำการเลยตรงนู้นก็จะมารวมกันตรงนี้เข้าสู่พิธีสำคัญนะโยม ตั้งจิตตั้งใจให้ดี
เออ <laughs>
แล้วเอาตกใจอะไร ถามดูอ่ะออกมา18อีกอ่ะ
เออ
เอ้า
ขอสองที่สามที่ได้18 หมดเลยอ่ะจัดไป
เอาไม่เอาแล้วเอาตัวเดียวเลยอ่ะไม่เอา
18เม็ดเดียวหลวงพ่อดำให้ 18
พ่อดำก็สะพานพรนั่นแหละ
เออ หลวงพ่อขาวก็ให้18
หลวงพ่อดำให้18
หลวงพ่อดำหลวงพ่อดำให้18หลวงพ่อขาวก็ให้18อ่ะจัดไป
อ่ะเอาจัดไปเอาไปเก็บหิน ไอ้แล้วก็มองแต่หางตาสีเสื้อก็ดันสีเดียวกันอีกเราก็
หลวงพ่อขาววัดจันทร์ได้18หลวงพ่อดำ วัดสะพานก็ 18 โอเค
ก็ 18
จัดไป
สวัสดีสวัสดี
8ใช่ไหม
สาธุสา